อันนี้ยายพินจะพามาปอกส้ม ที่เลือกส้มโอ นี่นะส้มสองลูกราคาเท่ากันนะ นี่ทองดี วิธีเลือกส้ม ถ้าส้มนะถ้าเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เปลือกจะบาง เปลือกจะบางแล้วเม็ดเนื้อส้มอ่ะจะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆเขาเรียกอะไรเราเป็นเม็ดๆน้อยๆอ่ะ กลีบมันอ่ะเส้นมันแต่ถ้าอันนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย จับเฝ้าๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีเนื้อหน่อยเดียวนะ ส้มอย่างเงี้ยทรงเนี้ยจะเป็นเปลือกหนา ปอกแล้ววันนี้ลูกใหญ่ฝ่าแต่ได้เนื้อน้อยกว่าเนี่ยราคาเท่ากันนะเนี่ย ลูกเนี้ยเนี่ย ลักษณะทรงเนี้ยจะเป็นส้มเปลือกบางเวลาเลือกส้มเนี่ย กดนี้บ่มนี่คือส้มแก่เห็นไหม แก่สะดือโบ จะมาปอกให้ดู ว่าส้มสองลูกเนี่ยเนื้อส้มจะเป็นยังไง ลูกนี้เนี่ยส้มทองดี ส้มทองดีเปลือกมันจะบาง ส้มเชิญนกชัยนาทแม่ค้าทำไมส้มเยอะแยะไปปลูกกันทั่วประเทศแต่ทำไมเวลาคนขายบอกมีแต่ส้มทองดี เอ้ยผิดว่าจะเปลือกส้มไว้ไอ้นี่ ให้หลานเล่น ส้มถ้าแก่เนี่ยไส้มันจะกลวงเห็นไหม ยิ่งถ้าแตกเลยเนี่ยไส้จะกลวงถ้ายิ่งแตกเลยยิ่งดีใหญ่เลย ไส้เขาจะโบอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยส้มแก่จัดไส้จะโบ หวาน เนื้อจะหวานอมเปรี้ยว และทีนี้มาดูส้มท่าข่อยเนี่ยส้มท่าข่อยลูกใหญ่เบาเฝ้าเลยเดี๋ยวดูนะลูกเนี้ยเนื้อจะน้อยกว่าลูกนี้อีก นี่ท่าข่อยนะยายพินบอกว่าไม่เอาหรอกลูกนี้เนื้อมันน้อยแม่ค้าบอกว่าส้มดีเดี๋ยวดูนะ เนี่ยอีเนี้ยเนื้อจะแข็งกระด้างเนี่ยถ้าผิวเป็นอย่างเงี้ยนะ ถ้าผิวส้มเป็นอย่างเงี้ยผิวส้มไม่เนียนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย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 ไม่เกลี้ยงปิ๊บอ่ะ เป็นรอยตำหนิอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยส้มเนื้อมันจะกระด้างจ้ะแล้วส้มลูกนี้ก็ไม่จัดด้วย ดูนะ จริงอย่างที่ยายพินพูดไหมคนขายบอกส้มลูกนี้ดียายพินบอกว่าไม่เอาหรอกมันไม่ดี ที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าโง่ซื้อนะแต่รู้แล้วว่ามันไม่ดีแต่จะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าส้มลักษณะนี้ไม่ใช่ส้มดี ปอกไปจนหมดแล้วเพราะว่าตอนเรากดแล้วตูดมันแน่นเห็นไหมตูดมันแน่นนึกดึ๊บตึ๊บเลย มีเนื้อไหมเนี่ย ไม่ต้องไปใกล้ๆ เห็นไหม ยายพินบอกแล้วว่าส้มไม่ดีแม่ค้าบอกว่าดีดีดีนี่แหละส้มท่าข่อยอร่อยหวานยายพินบอกแล้วส้มลูกนี้มันไม่ดีมันไม่จัดมันเป็น ส้มร่วง ส้มร่วงเพราะว่ามันไม่แก่แล้วกดแล้วไส้มันไม่โบไง เขาก็คิดว่ายายพินเลือกส้มไม่เป็นยายพินก็คิดว่า ไหนๆซื้อแล้วก็จะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการเลือกส้มใครเขาเลือกยังไงไม่ใช่เลือกลูกใหญ่อย่างเดียวจ้ะต้องหนักและผิวต้องเนียนจ้ะ ถ้าผิวไม่เนียนนะส้มจะเป็นอย่างนี้นะ ลูกละ35 บาท เขาบอกว่าโอ้ที่อื่นขายเป็นกิโล ส้มอย่างเงี้ย ส้มท่าข่อยแบบเนี้ยกิโลละ60 บาท ลูกเนี้ยก็ตกประมาณ2 โล โอ้ยยายพินบอกส้มอย่างเงี้ยนะขายเป็นกิโล เพื่อนดูนะ ไส้ตันตึงเลยไหมเนี่ยเรากดไม่บ่อมนะไส้มันตันส้มมันไม่แก่จ้ะ ถ้ามันแก่กว่านี้เนื้อมันก็จะดีกว่านี้มันจะอร่อยกว่านี้จ้ะ ใส่แน่นตับเลย ไม่หวานหรอก ว่าส้มมันอ่อน ไส้มันแน่นตึง เม็ดเขาก็จะใหญ่เห็นไหมล่ะเม็ดเนี่ยถ้าผิวเนื้อผิวหยาบเนี่ย เนื้อเม็ดมันก็จะใหญ่มันจะใหญ่กว่านี้อีกถ้ามันแก่อันนี้มันยังไม่แก่จ้ะ ส้มแบบนี้ต้องซื้อมาเอาเปลือกเชื่อมจ้ะมันมีแต่เปลือกเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูลูกเมื่อกี้ที่ยายพินบอกว่ามันแก่เนี่ยมันแก่เวลาเราผ่าออกมันจะเนื้อมันจะ ไส้กลางเขาจะโบดูเนื้อเขาจะฉ่ำน้ำ ปอกก็ง่าย ก็แตกมันแก่จัด พอแก่จัดแล้วเวลานั่นมันจะแล่งจากกันจ้ะจะไม่ค่อยเป็นนั่น เพราะว่าส้มเขาแก่จัด ที่การเลือกส้ม อร่อยมากเนื้อนิ่มเจ้าเพราะว่าส้มมันแก่จัด แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ยังเฟื่อนอยู่แน่ๆเพราะว่า ส้มมันไม่จัด เปรี้ยวจี๊ดเลย เปรี้ยวแล้วก็ด้างด้วย มันเป็นส้มอ่อนจ้ะ เนื้อมันยังไม่ฉ่ำน้ำนะ นี่จ้ะวิธีการเลือกส้ม เปรี้ยวมาก ส้มโอท่าข่อย เปรี้ยวสุดๆมันยังไม่จัด แล้วก็จะบอกเจ้าของเขาบอกชื่อพันธุ์ขาวแตงกวานะเนี่ย แต่นี่ทองดี แต่ซื้อคนละร้านกันจ้ะ แล้วยายพินก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนี่ย